สวัสดีครับวัชระซาวด์ครับผมขอสวัสดีทุกท่านนะครับ ทาง Facebook แล้วก็ทาง YouTube นะครับ ผมจะพามาอัปเดตงานครับ รถขายไส้กรอกครับ ตอนนี้ช่างก็พ่นสีแล้วนะครับพ่นสีรองพื้นครับพ่นสีรองพื้นเป็นสีขาวนะครับก็ตรงนี้ก็พ่นเป็นสีบรอนซ์นะครับพ่นไปแล้วรอบหนึ่งนะครับ ก็จะมาพ่นซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตรงนี้ก็เป็นประตูนะครับ ที่เปิดนะครับ ห้องเก็บของนะครับ เก็บของนะครับ ประตูเปิดปิดนะครับนี่ก็เป็นจุดวางเตาปิ้งย่างนะครับรถขายไส้กรอกครับขายไส้กรอกด้านหลังครับก็เพิ่งพ่นสีรองพื้นไปนะครับ เป็นสีขาวนะครับข้างๆครับนี่ก็มีตะแกรงครับตะแกรงห้องเก็บของนะครับด้านหน้าครับตรงนี้ก็เป็นราวกระจกนะครับ กระจกมองข้างนะครับ ซ้ายขวานะครับ ตรงนี้มีบังแดดด้วยนะครับบังแดด ด้านหน้าก็จะมีที่ใส่ขวดนะครับ ลูกค้าบอกว่าจะนำไปขายน้ำด้วยนะครับ น้ำพวกน้ำโค้กน้ำผลไม้นะครับ น้ำหวานนะครับ ก็ติดใส่ขวดตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็เป็นที่ติดตั้งตู้กระจกนะครับสำหรับใส่ไส้กรอกนะครับ ที่ปิ้งย่างเสร็จแล้วนะครับ ก็จะนำมาใส่ตรงนี้นะครับ เป็นตู้โชว์นะครับ เป็นตู้กระจกนะครับ ตรงนี้ก็เป็นตะแกรงข้างหน้าครับ เป็นประตูครับปิดเปิดครับก็ปิดเปิดได้นะครับ เป็นห้องเก็บของครับห้องเก็บของข้างในครับ เราสามารถเก็บอุปกรณ์ที่เกี่ยวข้องกับการทำไส้กรอกนะครับไม่ว่าจะเป็นถ่านนะครับ เป็นน้ำแข็งนะก็ใส่ในนี้นะครับ ตรงนี้ครับก็ด้านหน้าครับด้านหน้าก็เป็นตรงประมาณนี้ครับ ก็จะติดโลโก้นะครับ ตรงนี้ครับ ตรงนี้ก็เป็นที่ติดตั้งนะครับ ถังน้ำแข็งนะครับ ใส่ตรงนี้นะครับ ตอนนี้ก็กำลังทำสีอยู่นะครับพ่นสีรองพื้นไปรอบนึงนะครับ ก็จะตามด้วยสีจริงนะครับ เป็นสีเหมือนคล้ายๆออก เหมือนสีเปลือกไข่นะครับ ลูกค้าสั่งสีนี้นะครับ เพราะว่าจะเข้ากับคอนเซปต์ที่ลูกค้าขายไส้กรอกนะครับ ก็คอยติดตามกันต่อไปครับ ว่าจะออกเป็นยังไงนะครับ สวยงามครับคันเล็กน่ารักนะครับกำลังน่ารักนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม